สวัสดีค่ะ ฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้ฉันอยากเล่าไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านนะคะ ก็บังเอิญว่าที่บ้านมีอันนี้ กล้วยหักมุกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาย่างกล้วยหักมุกกัน
ฉันอยากเล่าไลฟ์สไตล์
ก็ ไม่มีอะไรทำเนาะ ก็อยากอยาก ให้หลายๆคนลองใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุข ก็ลองปรับดูว่า ด้วยการอยู่บ้านที่เราเป็นอยู่นี้ การ work from home มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นไหม หรือว่าแย่ลง แต่ยังไงมันก็ต้อง work from home ต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปย่างกล้วยกินกันเลย ถ้าใครยังไม่เคยกินนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาจุดเตากันเลยทุกคน ถามว่าเป็นไหม เอาจริงๆนะ ไม่เป็นหรอก ชีวิตใช้แต่ เตาแก๊ส เตาถ่านนี่น้อยมาก เดี๋ยวก็ลองกันดูว่า จะไปในทิศทางไหนนะคะ อันนี้เตาก็ได้มาจากพี่ข้างบ้านนะ ไม่มีอะไรซื้อเลย ขอยืมอย่างเดียวเลย ลองดูค่ะว่า เราจะจุด ได้ไหม นี่เริ่ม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 มีอาการแตกแล้วนะคะ เริ่มปุ๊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 แล้วโอ้โห อืม หอมจังหอมจัง อยากให้กลิ่นมันทะลักทะล้นออกไปได้ ทุกคนจะได้ได้กลิ่นเหมือนเรานะ ย่างไปก็ดูข่าวไปด้วยนะคะ ฟังอะไรเพลินๆ จะได้ไม่ ไม่มุ่งอยู่แต่กับ เฮ้ยเมื่อไหร่จะสุกอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นหอมมาก อยากให้กลิ่นทะลุจอไปเลย <laughs> วันหยุดก็ หาเวลา ให้กับตัวเองนะคะ ความสุขไม่ได้ไกลจากตัวเราอย่างที่เคยบอก เริ่มแตกแล้วนะทุกคน ปึ๊บ นี่ไง แตกแล้ว แตกแล้ว แล้วกลิ่นก็หอมมากด้วยตอนนี้ หอมจริงๆ หอมหอม ควันขึ้น ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม ควันขึ้นจากรอยแตกเลยอะ อันนี้ก็เริ่มจะแตกแล้วนะ ปุ๊ปะปุ๊ปะ นี่ ค่อยๆแตกแล้วเห็นเปล่า เห็นพร้อมๆกันเลย อันนี้ ฝั่งนี้ก็เริ่มแตกแล้ว ลูกนี้ก็เริ่มจะแตกแล้วนะคะ โอ้ควันขึ้นสู้ อุ้ย ร้อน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  นี่ทุกคน กินได้แล้ว ร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย กำลังจะบีให้ดูนะ ว่าเนื้อเขาจะประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ร้อน แต่ก็อร่อยนะ มันจะ มันจะมันมันกว่า กว่าตอนที่เขาสดนะคะ แล้วเขาก็จะหอมด้วย เขาจะมันแล้วเขาก็จะหอมนะ ก็ แล้วอ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ทำได้คือเชื่อม แต่เราก็ไม่เคยเชื่อมนะ <laughs> ร้อน เราก็ไม่เคยเชื่อมนะคะ แต่เขาบอกว่าเชื่อมก็อร่อยนะ ก็ลองดู ถ้าใคร ชอบกินแบบไหน ใครชอบกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ เออ เชื่อมมันก็จะอยู่ได้นานอีกหน่อยเนาะ อยู่ได้หลายวัน อันนี้ก็ถ้ากินร้อนๆจะอร่อยมาก ถ้าปล่อยเย็นแล้ว มัน มัน มันจะชืดอ่ะ อ่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเย็นแล้วจะไม่อร่อยเท่าร้อนอ่ะ ก็โอเค คลิปนี้ฝากไว้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทำเลยอยู่บ้าน เอ่อ ไปไหนก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องหาอะไรทำแหละ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการ work from home หรือการ อยู่บ้านรักษาสุขภาพนะคะ แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ เราจะได้เจอกันในทุกครั้งที่ลงคลิปจ้ะ ก็แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ